สวัสดีค่ะ ถึงคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ จากนี้ไปนะคะ คุณมีบุญสัมพันธ์กันถึงได้เจอคลิปนี้ ถ้าคุณนะคะ อยู่ในช่วงแห่งการรอคอยบางอย่างนะคะ ความคืบหน้าของสถานการณ์บางอย่าง วันที่คุณเจอคลิปนี้จากนี้ไปนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยหรือสิ่งที่คุณทำนะคะ มันกำลังจะขยับขยายกำลังจะคืบหน้านะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณวางแผนไว้ลงทุนลงแรงไปนะคะ การค้าขายธุรกิจนะคะ หรือว่าการวิเคราะห์อะไรต่างๆนานาได้เกิดขึ้นแล้ว จากนี้ไปนะคะ สิ่งที่คุณใฝ่ฝันนะคะ สิ่งที่คุณใฝ่ฝันหรือคุณมีเรื่องอะไรบางอย่างนะคะ เป็นการแบบรอคอยหรือว่าอธิษฐานไว้ จากนี้ไปมันกำลังจะเริ่มนะคะ เข้าสู่การเริ่มต้นเป็นช่วงเวลาแห่ง timing ที่เริ่มแล้วนะ ไม่หยุดอยู่กับที่แล้วนะคะ การผจญภัยนะคะ <laughs> ได้เกิดขึ้นกับชีวิตคุณแล้วนะคะ จากที่แบบมันซบเซามานานนะคะ คุณมาเจอคลิปนี้จากนี้ไปชีวิตของคุณจะแบบเฉิดฉายนะคะ เฉิดฉายมีแสงค่ะ มีออร่านะคะ พุ่งทะยาน ก็มีแรงดึงดูดด้วยนะคะ เสน่ห์แรงช่วงนี้อาจจะได้พบเจอผู้คนในสังคมใหม่ๆ รวมไปถึงนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานสายอะไรใด ๆ ก็ตามนะคะ เหมือนถ้าคุณแบบ มีผู้ติดตามก็จะมีผู้ติดตามมากขึ้นนะคะ รวมไปถึงสินค้าของคุณ รวมไปถึงเอาตรงๆชื่อเสียงก็ได้นะคะ หรือว่ามีแบบคนสนใจคุณมากขึ้นนะคะ กับเสน่ห์ของคุณหรือช่วงนี้เอามีออร่านะคะ ดวงรุ่ง ตัวคุณไม่ใช่ธรรมดานะคะ คุณมากับเป็นคนที่มีความรู้ มีองค์ความรู้เดิมครูรุนะคะ มีภูมิปัญญาเดิม คุณมีครูบาอาจารย์ที่ดีนะคะ ดังนั้นสิ่งที่คุณทำไม่ว่าอะไรก็ตาม คุณได้รับการ guideline ที่ดีนะคะ จากครูบาอาจารย์ของคุณ จากครูรุของคุณ จงเชื่อนะคะใน เซนส์ของตัวเองนะคะ เวลาที่คุณกำลังที่จะตรึกตรองอะไร คุณจะมีแบบ เหมือนมีเซนส์อะไรบางอย่างนะเหมือนมีข้อมูลอะไรบางอย่างเข้ามาหาคุณทำให้คุณได้วิเคราะห์ได้ตรึกตรองนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีกับชีวิตคุณมากๆเลยนะคุณกำลังก้าวเข้าสู่คำว่าความรุ่งเรืองของชีวิตนะคะ จากนี้ไปความคืบหน้ากำลังจะเกิดนะคะ มันไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่แล้วสำหรับผู้ที่เจอคลิปนี้เท่านั้น ขอให้คุณโชคดีนะคะ ไปสู่กับความสำเร็จกับสิ่งที่คุณฝันนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยค่ะ เลิฟๆค่ะ